สวัสดีครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาบอกเทคนิคดีๆนะครับการทำคลิป reels ยังไงให้มีคนดูเยอะนะครับผมก็คือว่าเราก็เปิดกดที่เพจเรานะครับผมแล้วก็ เราก็ไปที่คลิปเรานะครับเราต้องการคลิปไหนบ้างนะครับเราก็ไปแชร์นะครับผม กดไปที่แชร์นะครับกดไปที่ฟีดแล้วก็กดไปที่กลุ่มนะครับแล้วก็ไปแชร์ลงกลุ่มนะครับผม กลุ่มแบบนี้นะครับแชร์ไปเลยครับผมได้ครั้งละ10กลุ่มนะครับ แบบนี้นะครับแล้วกดบันทึกแล้วกดแชร์ครับผม แบบนี้นะครับคนในกลุ่มนะครับเขาก็จะมาช่วยดันคลิปเรานะครับให้มีคน ยอดวิวเยอะขึ้นนะครับ นี่ครับอย่างของผมนี่นะครับ ผู้ติดตามแค่ 47 คนนะครับผมแต่ว่ายอดดูนะครับ หลายพันนะครับเป็นหมื่นนะครับผม หลักหมื่นขึ้นนะครับเพราะว่าการแชร์ไปในกลุ่มนะครับก็ จะมีเพื่อนๆนะครับในกลุ่มนะครับเข้ามาดูเข้ามาให้กำลังใจนะครับผม ก็คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์นะครับฝากกดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยครับแล้วก็ฝากกด ติดตามเพจให้ด้วยครับผมก็ วันนี้นะครับก็มาบอกสาระดีๆแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ